การทำ Community isolation หรือว่า CI นะคะที่นำผู้ป่วยโควิด -19 มาแยกกักตัว ก็ทำให้คนในครอบครัวปลอดภัยนะคะ ซึ่งผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดีด้วยนะคะ โดยจะมีสปสช.สนับสนุนค่าอาหาร ค่ายา ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ จับคู่หน่วยบริการ ตรงนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในชุมชนของกรุงเทพมหานครนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสสเขตมินบุรี ประกอบอาหารกลางวันให้ผู้ป่วยโควิด -19 ในศูนย์พักคอยบึงขวางที่มีอยู่ขณะนี้ 15 คน จากยอดสะสมที่เคยมีมากถึง 72 คน ชุมชนมุสลิมที่นี่ใช้โรงเรียนสอนศาสนาทำ Community Isolation ให้ผู้ป่วยชายอยู่ชั้น 2 ผู้หญิงอยู่ชั้นล่าง มีผู้ป่วยไทยพุทธ 1 คน ขณะที่ Community Isolation ของชาวแฟลตเอื้ออาทรสวนพลูพัฒนา จุดประสงค์เดิมจะให้ผู้ที่ไม่ติดเชื้อมาอยู่ แยกออกจากผู้ป่วยที่ยังอยู่ในห้อง แต่ความเป็นจริงทำไม่ได้ จึงปรับให้ผู้ที่หายป่วยหรือมีอาการ step down จากโรงพยาบาลมาแยกพักที่นี่แทน ถือเป็นโมเดลใหม่อีกรูปแบบหนึ่ง
นวัตกรรมตรงนี้นะคะก็คืออยากให้ผู้ที่กลับมาพักพื้นที่บอกว่ากักตัว 14 วัน ไม่ต้องออกไปเดินเพ่นพ่าน ที่ชาวบางคนก็ยังแบบว่าไม่เชื่อใจ ก็อยากให้มาอยู่ตรงนี้พักคอย หรือว่าคนที่เสี่ยงก็อยากให้มาอยู่ตรงนี้ก่อน
อีกโมเดลที่มีความสำคัญมากคือ Temple Isolation วัดหงส์รัตนารามเขตบางกอกใหญ่ จับมือกระทรวงสาธารณสุข กทม และสปสช. หวังให้ที่นี่เป็น CI ตัวอย่างที่ได้มาตรฐาน ดูแลพระสงฆ์เบื้องต้นมีพระติดเชื้อในเขตบางกอกใหญ่จะมารักษาตัวที่นี่ 71 รูป ชาวบ้าน 48 คน
ให้พระสงฆ์องค์เณร ที่ติดเชื้อเนี่ยได้พักรักษาตัว แล้วก็มีคณะแพทย์พยาบาล ขันอาสาทั้งรับผิดชอบในหน้าที่ ก็คือโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า จะได้ส่วนหนึ่งประมาณสัก 70-80 เตียงของพระภิกษุสามเณร ที่โรงเรียนวัดหงส์รัตนารามจะช่วยญาติโยมได้สัก 40-50 เตียง แต่เพียงเท่านี้เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่มันเป็นการแบ่งเบา
สปสช.พร้อมจับคู่หน่วยบริการทั้งคลินิกชุมชนอบอุ่นและโรงพยาบาลทุกสังกัดให้ร่วมดูแลผู้ป่วยโดยสนับสนุนค่าอาหารยาอุปกรณ์การแพทย์หากชุมชนใดต้องการทำ Community Isolation ยินดีสนับสนุน
ลักษณะรูปแบบหลากหลายนะครับอาจจะเป็นวัดก็ได้เป็นศูนย์พักคอยในลักษณะโรงเรียนก็ได้นะครับหรือว่าเป็นชุมชนต่างๆที่จัดขึ้นมาก็ได้โดยที่หากมีหน่วยบริการเข้าไปจับคู่หรือว่าเข้าไปดูแลนะครับหน่วยบริการก็สามารถที่จะเบิกค่าบริการสุขภาพที่เรากำหนดไว้ได้ในลักษณะ Community isolation ครับ
ขณะนี้กทมมี Community Isolation กระจายอยู่ทั้ง 50 เขต ตั้งเป้าเปิดให้ครบ 70 ศูนย์พักคอยที่มีจำนวนนับหมื่นเตียง มีสปสช.สนับสนุนงบประมาณจัดหาหน่วยบริการร่วมดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน